สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน Channel MC Beam by Fahever ทุกคนนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับรายการ Wedding หนึ่งศูนย์หนึ่ง with MC Beam by Fahever ค่ะ วันนี้นะคะก็บีมมากับฉากใหม่นะคะ คือจริงๆมันก็เป็นฉากเดิมแหละ เป็นฉากในสตูดิโอของบีมนะคะ เป็นฉากในร้านชุดแต่งงานของบีม แต่ว่าข้างหลังไฟฟุ้งฟิ้งด้านหลังและด้านหน้าที่อยู่แถวๆประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น ความว่างของคุณสามีนะคะ พี่ฟ้าไฟเวอร์นะคะ ก็พอเห็นว่าบีมเริ่มทำ channel จริงจังนะคะ ก็ได้มีการสั่งนั่นสั่งนี่อุปกรณ์ในการจะอัดคลิปมาทำเป็น prop นะคะ ให้บีมเยอะแยะไปหมดเลย ชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมกันมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะที่เห็นในปกคลิปนะคะ อย่างที่เขียนเอาไว้เลยว่า วันนี้บีมจะมาเล่าให้ฟังถึงพิธีการที่เชื่อว่าว่าที่เจ้าสาวหลายๆคนที่ค้นคว้าข้อมูลในการเตรียมงานด้วยตัวเองผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย น่าจะมีความสงสัยแล้วก็สับสนอยู่ไม่น้อยกับสองพิธีการนี้นะคะ นั่นก็คือพิธีการไหว้ผู้ใหญ่แล้วก็พิธีการยกน้ำชาค่ะ ว่าเอ๊ะมันเหมือนกันต่างกันอย่างไรมีไหว้ผู้ใหญ่แล้วต้องมียกน้ำชาด้วยไหมสองบ้านต้องการไม่เหมือนกันทำยังไงดีนะคะ เดี๋ยววันนี้บิมจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า สองพิธีการนี้เหมือนต่างกันอย่างไรจะมาตอบทุกข้อสงสัยที่เคยได้รับคำถามมานะคะ รับรองว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกๆท่านแน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมเนื้อหาของคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ กด notification กดติดตามกดกระดิ่ง ตามบีมเอาไว้ใน channel นี้ด้วยนะคะ คลิปใน channel ค่ะจะลงอย่างน้อยนะคะหนึ่งครั้งนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งในทุกๆวันพุธนะคะ รับรองว่ามีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกๆคนแน่นอนนะคะบีมจะตั้งใจทำคลิปนี้อย่างเต็มที่ให้คุ้มกับค่า prop ที่คุณสามีจัดเอามาไว้ให้นะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงที่มาความเป็นไปนะคะ แล้วก็วิธีการของสองพิธีนะคะ นั่นก็คือพิธีการไหว้ผู้ใหญ่ แล้วก็พิธีการยกน้ำชานะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจพื้นฐานของของตัวพิธีการก่อนนะคะ จริงๆพิธีการยกน้ำชาเนี่ยมันเป็นเหมือนพิธีการแต่งงาน นะคะสำหรับคนจีน คือถ้าคุณมีรูปแบบการจัดงานแบบที่เป็นงานแบบไทยจีนหรือว่างานจีนเนี่ยก็จะเน้นหนักไปทางพิธีการยกน้ำชา ถือว่าเป็นพิธีการสำคัญ เพราะว่ามันเป็นพิธีการที่ให้บ่าวสาวเนี่ยได้ฝากตัวเป็นเขยคนใหม่เป็นสะใภ้คนใหม่ของตระกูลนะคะ ให้ญาติญาติเนี่ยได้มารับน้ำชาแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับสมาชิกใหม่ของครอบครัวนะคะ ดังนั้นพิธีการยกน้ำชาเนี่ยก็จะเป็นพิธีการที่ ถ้าให้บิมเทียบอะนะให้ให้เข้าใจกันง่ายๆนะคะมันก็คือพิธีการที่ใกล้เคียงกับพิธีการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์หรือว่ารดน้ำสังของคนไทยนะคะก็คือของคนไทยเนี่ยเวลาแต่งงานเนี่ยจะถือว่าแต่งจริงๆเนี่ยก็คือตอนรดน้ำสังนะคะดังนั้นยกน้ำชาของคนจีนเนี่ยจะมีความสำคัญประมาณเดียวกันเลยนะคะหมายความว่าถ้าจะแต่งงานแบบจีนไม่มียกน้ำชาเนี่ยถือว่ามันไม่ถูกต้องนะคะดังนั้นมันจะต้องมีพิธีการยกน้ำชาเกิดขึ้นนะคะเพียงแต่ว่ามันเกิดการสับสนกันได้ง่ายเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจัดงานกันไม่ว่าจะตามโรงแรมตามบ้านก็ตามนะคะเราจะมีการจัดมุมนั่งคือมุมภาพของการนั่งนะคะเป็นมุมเดียวกันกับพิธีการไหว้ผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ใช้คนใช้อุปกรณ์ใกล้เคียงกันนะคะคือถ้าเป็นรดน้ำสังเนี่ยมันจะต้องนั่งอยู่บนตั่งใช่ไหมคะแล้วก็บ่าวสาวนั่งแล้วก็ผู้ใหญ่เดินมาอวยพรใช่ไหมแต่ถ้าเป็นยกน้ำชาเนี่ยมันจะเป็นการที่บ่าวสาวนั่งกับพื้นแล้วก็ยกน้ำชาให้กับผู้ใหญ่นะคะดังนั้นการจัดมุมถ่ายภาพเนี่ยช่างภาพจะไปจัดให้มันเหมือนกับพิธีการไหว้ผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าเราต้องการเห็นเห็นภาพของผู้ใหญ่ชัดๆผู้ใหญ่จะเดินเข้าเดินออกเป็นชุดๆไม่ได้เชิญแขกทั้งหมดของงานลุกขึ้นมาอวยพรเหมือนกับรดน้ำสังนะคะทีนี้บ่าวสาวก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแต่ว่าหนูแต่งงานแฟนหนูเป็นจีนค่ะมียกน้ำชาแน่ๆค่ะพี่บีมแต่หนูก็เป็นคนไทยแล้วคุณพ่อคุณแม่บอกว่าก็ต้องมีไหว้ผู้ใหญ่ด้วยแบบนี้มันทำได้ไหมคะจริงๆแล้วมันทำได้ค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยกุศโลบายของพิธีการไหว้ผู้ใหญ่ค่ะเป็นพิธีการที่คนไทยเนี่ยจัดมาให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยได้ทำความเคารพแล้วก็ขอขมาญาติผู้ใหญ่นะคะดังนั้นการที่จะเชิญผู้ใหญ่ขึ้นมาทำทั้งยกน้ำชาและรับไหว้จึงสามารถทำได้นะคะจะเป็นบ้านผู้ชายยกน้ำชาก็ได้นะคะแล้วบ้านผู้หญิงเป็นรับไหว้ก็ได้นะคะต่างกันนิดเดียวตรงที่ว่าจะใช้อุปกรณ์คนละอย่างกันนะคะถ้าเป็นยกน้ำชาเนี่ยบ่าวสาวจะยกถาดน้ำชาถ้วยน้ำชาให้กับญาติผู้ใหญ่แต่ถ้าเป็นไหว้ผู้ใหญ่ค่ะหรือว่าที่เรียกกันคุ้นๆหูว่ารับไหว้เนี่ยนะคะจะใช้พานธูปเทียนแพนะคะมอบให้ผู้ใหญ่นะคะเดี๋ยววิมจะอินเสิร์ตภาพนะคะเจ้าพานธูปเทียนแพเนี่ยก็จะหน้าตาแบบนี้ก็คือจะเป็นเทียนแพแล้วก็ประดับไปด้วยดอกไม้นะคะ ส่วนถ้าเป็นยกน้ำชาเนี่ยจะใช้ถ้วยชาถาดน้ำชาเป็นเซตน้ำชา มอบให้ผู้ใหญ่แทนนะคะความต่างของสองพิธีการเนี่ยใช้อุปกรณ์ต่างกันก็คือตามนี้นะคะทางไหว้ผู้ใหญ่เนี่ยใช้เป็นพานธูปเทียนแพแต่ว่ายกน้ำชาเนี่ยใช้เป็นตัวพานตัวถาดน้ำชานะคะแต่ในเรื่องของ step เนี่ยทำใกล้เคียงกันเลยนะคะนั่งจัดมุมนั่งช่างภาพในประเทศไทยที่มีประสบการณ์ในการถ่าย wedding เนี่ยจะจัดแบบนี้เหมือนกันหมดแบบที่บีมแนบรูปเอาไว้นี้นะคะก็คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยจะนั่งบนพื้นนะคะถ้าเป็นไหว้ผู้ใหญ่ก็จะนั่งเป็นพับเพียบแต่ถ้าเป็นยกน้ำชาเนี่ยบางบ้านอาจจะถือแล้วก็ค่อนข้างเคร่งก็จะใช้เป็นคุกเข่า อะไรแบบนั้นอันนี้ก็ตามสะดวกแต่ว่าถ้าเป็นส่วนตัวของบีมเนี่ยบีมชอบให้นั่งพับเพียบมากกว่าเพราะว่ามันนั่งได้นานกว่าแล้วก็มันค่อนข้างถ่ายภาพออกมาสวยกว่าแบบในรูปนะคะ แล้วก็ใช้เพื่อนเจ้าสาวมานั่งช่วยในพิธีการสัก สองสาม คนนะคะ ทีนี้บางคนบอกว่าอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าหยวนหยวนได้ไหมคะคือหนูไม่อยากจะเตรียมทั้งตัวถ้วยชาแล้วก็ตัวพานธูปเทียนแพ หนูสามารถจัดเป็น ให้ มีแค่ยกน้ำชาแล้วไปรดน้ำสังทีหลังได้ไหมก็ได้ค่ะถ้าผู้ใหญ่สองบ้านยินยอมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็มี การกระทำทางพฤตินัยเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากค่ะก็คือผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็อวยพรบ่าวสาวเหมือนกันนำซองนำทองนำของขวัญมามอบให้บ่าวสาวเป็นก้นถุงในการที่จะสร้างครอบครัวเหมือนกันนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าทาง ครอบครัวทั้งสองฝ่ายเป็นคนละประเพณีกันหมายถึงว่าบ้านเจ้าบ่าวอาจจะเป็นจีนเน้นยกน้ำชาเป็นหลักบ้านเจ้าสาวเป็นไทย บีมก็แนะนำให้เน้นไปที่พิธีการรดน้ำสังเป็นหลักนะคะเพราะว่าตามหลักมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะก็หยวนหยวนเป็นยกน้ำชาบ้าน เจ้าบ่าว บ้านเจ้าสาวไปทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวก็ให้แขกทั้งหมดมารดน้ำสังอีกทีนึงก็จะเป็นการผสมผสานสองพิธีการไทยจีนให้ให้อยู่ในเวลาได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์เยอะแต่ถ้าบางคนบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะหนูอยากได้มันครบทุกพิธีเลย อยากให้ครบถ้วนให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะก็อาจจะเป็นบ้านเจ้าบ่าวยกน้ำชาไปพอถึงรันหมดแขกชุดบ้านเจ้าบ่าวเสร็จปุ๊บก็เอาเป็นบ้านเจ้าสาวขึ้นมา รับไหว้ญาติญาติบ้านเจ้าสาวก็ได้แต่ตรงนี้เนี่ย เจ้าสาวเจ้าบ่าวจะต้องเตรียม ขันหมากในรูปแบบที่เป็นขันหมากแบบที่ มีทั้งไทยจีนผสมผสานหรือเน้นขันหมากไทยประยุกต์ แล้วขอเซตถ้วยชาจากทางโรงแรม นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องไปคุยรายละเอียดนะเพราะว่าแต่ละโรงแรมเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในแต่ละพิธีไม่เท่ากันบางโรงแรมเนี่ยขายเป็นถ้ามั่นสวมแหวนแห่ขันหมากยกน้ำชาราคาหนึ่ง ถ้ามีพิธีสงฆ์มีต่างน้ำสังจะเป็นอีกราคาหนึ่งทันทีนะคะดังนั้นเนี่ย ไปคำนวณค่าใช้จ่ายให้ดีว่าทำแบบไหนแล้ว work หรืออาจจะเป็นว่าขอเขาว่าเดี๋ยวขอเตรียมเซตชาเซตถาดน้ำชามาเองเตรียมตัวน้ำชามาเองโรงแรมมีบริการในการดูแลชงชาให้หรือเปล่า นะคะตรงนี้ต้องพูดคุยนะคะอย่าไปลักไก่กับทางโรงแรมนะต้องบอกเขาไปตรงๆว่าเราต้องการแบบไหนเราอยากทำแบบไหนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยบิมอยากให้คุยกันว่า ทั้งสองครอบครัวมีการเคร่งในพิธีการมากน้อยขนาดไหนนะคะแล้วก็ แต่ละบ้านเนี่ย มีความกังวล เรื่องของงบประมาณมากน้อยแค่ไหนนะคะตรงนี้เนี่ยแต่ละคู่ต้องคุยรายละเอียดกันเองอีกทีนึงคือถ้าเป็นลูกค้าที่บิมดูแลเป็นพิธีกรหรือว่ารันคิวให้เนี่ยบิมจะเป็นคนช่วยดูแลตรงนี้ว่าลำดับพิธีการไหนเหมาะจะวางแบบไหนอย่างไรนะคะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณจัดเตรียมงานด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะต้องคุยกันโดยละเอียดให้ดีอีกทีนึงนะคะถ้ามีบ้านไหนยอมสักบ้านหนึ่งน่าจะง่ายเลยอะค่ะนะคะแต่ว่าบางบ้านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อะผู้ใหญ่ฝั่งเราเราก็ต้องรับไหว้ส่วนทางบ้านเจ้าบ่าวเนี่ยอาจจะมองว่า ยกน้ำชามันคือการแต่งงานนะจะมายกบ้านเดียวแค่บ้านผู้ชายแล้วญาติผู้หญิงไม่ยกน้ำชาเนี่ยมันไม่ได้แบบนี้ต้องคุยกันนะคะบิมแนะนำให้ลองพูดคุยกับคนที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ว่า แต่ละครอบครัวมีความเข้าใจเรื่องของพิธีการยกน้ำชากับรับไหว้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนคือถ้าเกิดถามบีมเนี่ยบีมมองว่า ยกน้ำชาเนี่ยเป็นพิธีการสำคัญของคนจีนมันคือการรับเขยคนใหม่สะใภ้คนใหม่เข้าตระกูลดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหยวนหยวนกันได้เนี่ยบีมแนะนำว่าให้ตัดรับไหว้ออกนะคะแล้วก็ให้พิขั้นตอนนี้มันเป็นการยกน้ำชาไป ส่วนพิธีแต่งงานที่ซีเรียสจริงๆของคนไทยมันคือการรดน้ำสังก็ค่อยเอารดน้ำสังมาต่อท้ายขั้นตอนของการยกน้ำชานะคะก็จะง่ายขึ้นนะคะส่วนถ้าเจ้าสาวคนไหนกังวลเรื่องของชุดกังวลเรื่องของความไม่ต่อเนื่องในพิธีการว่า มีฤกษ์กำกับมาค่ะพี่บีมยกน้ำชามันต้องเวลานี้แล้วมันจะรดน้ำสังทันไหม รดน้ำสังเนี่ยมันต้องรดน้ำสังแขกทั้งหมดเลยนะคะแล้วเดี๋ยวยกน้ำชาอีกอะไรอีกแขกจะหิวไหมอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยจะต้องคุยกันเป็นรายบุคคลบีมไม่สามารถจะพูดในคลิปได้นะคะถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ที่ใต้คลิปได้เดี๋ยวบีมจะพยายามมาตอบให้นะคะหรือว่าตามไป inbox ปรึกษาในแฟนเพจก็ได้เดี๋ยวบีมขึ้นแฟนเพจไว้ให้ข้างๆนี้นะคะเดี๋ยวเราหลบนิดนึงนะเดี๋ยวขึ้นแฟนเพจไว้ให้ข้างๆนะคะแล้วก็ตามไปดูเลยแล้วก็ไปพูดคุยกันในในแฟนเพจน่าจะสะดวกกว่านะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยบีมไม่อยากให้มันยาวจนเกินไปนะคะก็ สรุปให้ฟังคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าความเหมือนและความต่างของพิธีการก็คือรับไหว้เนี่ยจะเป็นแบบไทยนะคะส่วนยกน้ำชาเนี่ยจะเป็นแบบจีนนะคะความเคร่งเครียดของพิธีการเนี่ย ถ้าให้บิมมองบิมมองว่ายกน้ำชาค่อนข้างเคร่งเครียดกว่าเพราะว่า ถ้า สะใภ้หรือเขยบ้านไหนไม่ได้ผ่านการยกน้ำชาเนี่ยมันเหมือนไม่ได้รับเข้าบ้านมันไม่ได้เข้าพิธีการแต่งงานที่ถูกต้องนะคะดังนั้นก็ บิมค่อนข้างเทน้ำหนักไปทางพิธีการยกน้ำชาว่ามันเป็นความเคร่งเครียดกว่ารับไหว้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าบ่าวสาวคู่ไหนที่อยากจะทำทั้งสองพิธีการทำได้ไหมทำได้ทั้งสองพิธีการไม่ถือว่าผิดนะคะ เพียงแต่ว่าจะต้องเลือกว่าบ้านฝั่งไหนจะเป็นพิธีไหนคือบ้านเจ้าสาวรับไหว้บ้านเจ้าบ่าวยกน้ำชาแบบนี้นะคะไม่นิยมไม่แนะนำด้วยให้ทำแบบ คู่กันทั้งสองบ้านเพราะมันจะหลายขั้นตอนแล้วมันจะช้าแล้วมันจะกินเวลามากพิธีการที่ยาวนานที่สุดในในการทำรันงานแต่งงานก็คือพิธีการยกน้ำชาแล้วก็ไหว้ผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ต้องขึ้นมาทีละคู่ดังนั้นการเตรียมรายชื่ออะไรต่างๆจะต้องดีมากนะคะบิมเคยได้แนะนำเรื่องของพิธีการเตรียมรายชื่อรับไหว้ยกน้ำชาเอาไว้ให้แล้วนะคะเป็นคลิปที่เคยลงไว้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะกดไปฟังได้ว่าควรเตรียมยังไงนะคะเพื่อให้มันย่นระยะเวลาอะไรแบบนั้นนะคะอ่ะทีนี้ย้อนไปนะคะที่เมื่อกี้บิมบอกว่ารับไหว้กับยกน้ำชาไม่แนะนำให้ทำ ทั้งสองบ้านแบบทั้งคู่อ่ะเช่นบ้านผู้ชายก็รับไหว้ยกน้ำชาสองอย่างอย่างเงี้ยไม่ควรเพราะมันจะช้าแล้วมันจะแปลกๆมันจะตลกเพราะมันจะส่งของไปส่งของมามันจะวุ่นวายมากนะคะ แนะนำว่าทำสองพิธีได้แต่ให้แบ่งฝั่งบ้านไหนจะทำพิธีไหนให้เลือกเอานะคะ ทีนี้สิ่งที่จะต้อง เตรียมให้พร้อมสำหรับการจะทำสองพิธีการก็คือ ถ้าจะทำทั้งรับไหว้และยกน้ำชาข้อที่หนึ่งคือคุยกับโรงแรมให้ดีว่าจะทำทั้งสองพิธีนะคะข้อที่สองคือเตรียมอุปกรณ์ให้ดีนะคะคือนอกนอกเหนือจากของขวัญที่จะมอบให้ผู้ใหญ่ในช่วงของการรับไหว้ยกน้ำชาแล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องใส่ใจในการเตรียมมากๆก็คือ ต้องมีทั้งถาดน้ำชาชานะคะแล้วก็พานธูปเทียนแพ นะคะเพราะว่าอย่างที่บิมบอกไปตอนแรกว่ารับไหว้ใช้พานธูปเทียนแพถ้าเป็นยกน้ำชาใช้ถาดน้ำชานะคะสองอย่างนี้ต้องเตรียมให้พร้อมพานธูปเทียนแพจะมากับขบวนขันหมาก นะคะดังนั้นเวลาเลือกเซตขันหมากถ้าคุณจะมีพิธีการรับไหว้ก็จะต้องเลือกที่มีพานธูปเทียนแพด้วยนะคะอันนี้ก็เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้าเรื่องของพานขันหมากต่างๆนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่ ต้องคำนึงถึงในการที่จะรับไหว้แล้วก็ยกน้ำชาก็คือเรื่องของการที่บริหารจัดการเวลานะคะเพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเป็นยกน้ำชาบางบ้านอย่างที่บิมบอกไปว่ามันเป็นพิธีการที่ค่อนข้างซีเรียสของคนจีนนะคะดังนั้น สินแสบางท่านอาจจะระบุเวลามาให้ก็ต้องบริหารจัดการเวลาในการจะรันพิธีการหรือสลับขั้นตอนพิธีการให้ดีคือโดยปกติแล้วเนี่ยทางโรงแรมหรือว่าแม่งานรันคิวส่วนมากค่ะจะรันเป็นพิธีสงฆ์ขันหมากบั้นสวมแหวนแล้วก็รับไหว้ยกน้ำชาแล้วค่อยไปรดน้ำสังสุดท้ายเนื่องจากว่าอย่างที่บิมบอกว่า มันมีการจัดเซตสถานที่มุมท่านั่งต่างๆเนี่ย รับไหว้กับยกน้ำชาเหมือนกัน นะคะแล้วก็โซฟาที่ใช้ในพิธีการรับไหว้กับยกน้ำชาเนี่ยจะใช้โซฟาเดียวกับที่ใช้ในตอนที่สวมแหวนมั่นนะคะดังนั้นเขาเลยจะเอามาไว้ต่อกันเพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการก็คือยกขึ้นยกลงไม่มากนักแล้วพอเสร็จพิธีการรับไหว้ยกน้ำชาเนี่ยถึงจะเปลี่ยนเป็นตั๋งรดน้ำสังถ้ามีพิธีการรดน้ำสังต่อนะคะแต่ถ้ามีฤกษ์กำกับจะต้องดูอีกทีนึงว่าเวลามันเพียงพอไหมในการที่จะ รันพิธีการอื่นๆต่อเนื่องไปนะคะดังนั้นเรื่องนี้จะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะอ่ะ นี่คือความต่างความเหมือนของพิธีการรับไหว้ยกน้ำชานะสิ่งที่มันเหมือนกันก็คือมุมนั่งเหมือนกันนะคะแล้วก็ กุศโลบายหรือว่าวิธีการปฏิบัติเหมือนกัน นั่นก็คือการที่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่คนสนิทในครอบครัวได้อวยพรได้มอบของขวัญได้ทำความรู้จักกับสมาชิกใหม่ของครอบครัวก็คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะนั่นคือสิ่งที่เหมือนกันของสองพิธีการนะคะต่อจากนี้นะคะเวลาที่จะคุยกับทางโรงแรมหรือว่าคุยกับทางช่างภาพรันคิวสถานที่หรือผู้ใหญ่ก็ตามมิมเชื่อว่าถ้าได้ดูคลิปนี้อย่างดีแล้วเนี่ยน่าจะ ค่อนข้างเข้าใจถึงความเหมือนและความต่างของพิธีการยกน้ำชามากขึ้นนะคะถ้าใครยังมีข้อสงสัยมีคำถามตรงไหนนะคะสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ที่ ด้านล่างคลิปนะคะเดี๋ยวบิมจะตามตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยสัญญานะคะหรือว่าถ้าเรามีคำถามที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงอยากถามหลายข้อหน่อยอะไรเงี้ยค่ะสามารถทักมาที่แฟนเพจได้อย่างที่บิมขึ้นแฟนเพจไว้ให้แล้วนะคะก็จะมีน้องแอดมินคอยตอบในแฟนเพจหรือบางครั้งบิมก็จะเข้าไปตอบเองถ้าเกิดว่าคำถามมันค่อนข้าง เฉพาะเจาะจงหรือว่ามันค่อนข้างจะลึกมากหรือว่าโจทย์มันค่อนข้างยากเช่นมีเรื่องเวลาหลายอย่างมี เวลาจำกัดมีเรื่องของการเปลี่ยนชุดอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะบิมก็จะเข้าไปตอบเองนะคะแต่เบื้องต้นจะมีน้องแอดมินคอยตอบคำถามให้ทุกๆคำถามเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้มาดู Channel เอ็ม ซี Beam ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยน่าจะเริ่มชินในการเตรียมงานแต่งด้วยตัวเองและมีข้อมูลมากขึ้นแล้วนะคะก็หวังว่า Channel ของบีมจะทำให้คุณสามารถเตรียมงานแต่ง ของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นถูกต้องมากขึ้นแล้วก็ครบถ้วนมากขึ้นนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็เป็นกำลังใจให้บีมด้วยกด subscribe นะคะกด notification ติดตามบีมเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับ channel นี้นะคะจะมีคลิปใหม่ลงทุกอาทิตย์อย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะนั่นก็คือวันพุธนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าช่วงไหนมีคลิปอะไรที่แบบต้องรีบอัพให้ทันสถานการณ์หรืออะไรแบบนี้นะคะบีมก็จะมา ลงเพิ่มแทรกให้นะคะดังนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะทุกครั้งที่มีคลิปใหม่คุณจะได้รับทราบข้อมูลดีๆเหล่านี้ก่อนใครเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากไว้แก่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคราวหน้าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยไว้มาพบกันใหม่นะคะสัญญาว่าจะเน้นคุณภาพแล้วก็สรรหาคอนเทนต์ดีๆมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ